โอเค สวยค่ะ ไปทางนู้นวิ่งไปทางนู้น โอเค น้องกำลังมา
นั่นหนึ่งอีด้ง
โอเค เหนื่อย <laughs> วายอาย วาย <laughs> ค่อยๆกิน วันนี้พามาเมืองโบราณค่ะ มาเที่ยวปราสาทหิน ปราสาทหินอะไร
นี่ดินะ
อ๋ออเจ้าเหรอ อืม
เราจะแตกต่างไหน
เหรอคะเหรอ
จะ
อืม
ขาจะแตกต่าง
โตะมันจะหักนะ โตะมันจะหักนะ ระวัง
ที่หา
อืม กินไหมน้ำ เอามา
ลงเนี่ย
อืม
เราจะทานกับข้าว
อืม
iPhone Storage Full เอาเครื่องคนอื่นไหมอ่ะ โอ้ยเยอะนะ200กว่า28
หรือว่าส่งมาเลยส่งรูปเลยก็ลบเลย
เออได้ไหม
ไม่แบบ ดูทางด้วยดูทาง เอาไม่ไปให้มันสุดนะเลย
โอ้โห ไปไหนมาครับ
สอง
คุณน่ะ โอ้โห ลีลาใหญ่ ลีลาใหญ่
ต้องถ่ายก็ได้แต่ต้องมีถ่ายว่าเทียม
เราให้มาถึงไปฉาก
ถึงปราสาทเลยใช่ไหม วิ่งสู่ปราสาทเลยใช่ไหม เข้าปราสาทหินเลยใช่ไหม
หนึ่ง
ก็ไม่ลงใช่ไหม
ขอเข้าไปด้วย
อ่ะไปเดินใส่รองเท้า
เดี๋ยวเหยียบกล้องไปใช่ไหม
เราจะต่อกัน
เดี๋ยวผมถอดหมวกถ่ายรูปละ เฮ้ยเธอได้
ไม่ต้องมีร่มเนาะ
อุ้ยนั่นไง หรือว่ามุมไหน ไม่เราไม่เห็น เราป่า
ไม่กลับมาเลยเหรอ <laughs> ยาวเลย วิ่งเล่นยาวไปนู่นเลย
เออว่ะตรงนั้นก็สวยกว่า เออ ถ้าแบบเมื่อกี้ที่ทำให้ตั้ง
มาไกล
เหรอคะโอ้โหเก่งค่ะสวยมากเลยค่ะไปวิ่งมาเหรอคะ นะคะ วิ่งขึ้นปรา
ไกล
เอาวิ่งไกลขึ้นปราสาทเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ถึง
เหรออือหือ
น้องไม่เก่งเลย
อืม ล่มพี่เขาอ้อมปิวปิวล่มพี่เขา
เอาได้นะครับเล่นไหม เอาไปถ่ายรูปได้นะ
<laughs> ล่มพี่เขา
ไม่ต่อยอยู่
<laughs> ไม่ถ่ายครับ
เอาลงไปถ่ายรูปนะ
โอ้ยอย่าด
อืม
ม
แล้วล่มเหรอ เอาแต่
ดมดมดมมามาพัก
อืม
มาพักกับข้าโอ้ย
อืม โอ้ยมันโดนแม่